สบายดีทุกคนเมื่อนี่ค่อยชิมาเทรดในงบสิบเหรียญเนาะมาวิเคราะห์ตลาดทองเนาะทองคำมาเบื่งว่าเาชีสร้างจากตลาดได้ว่าไม่แรกเขาจะเออเลยนะอออินเลยถ้าผลาดในที่ว่าเบิดโอกานอสนี้ะฉะนั้นอย่าเฮียนตามเนาะ ว่าอะงบหน่อยแมนบกวนเห็ดเนาะเพราะว่าถ้าผ่านไม่ผ่านเลยโอเคไมมนี่ตามซื้อไปเนาะสาเหตุที่ซื้อสังเกตเนาะแทงแดงเนาะแทงโลธาเนี่ยมันลงมาตั้มก็เนี่ยเนี่ยหับเนาะตั้มเนี่ยหับอยู่ลุมเชื่อมันว่าเนี่ยหับตัวนี้มันแข็งแรงเนาะมีโอกาสปิดขึ้นเป็นเกลียวให้เราเนาะเบื้องว่าสิปิดเกลียวให้เราได้ปะ อันนี้เมนเทคนิค่วนตัวเนาะถ้าสนใจเทคนิคเมนสมารถสอบทามได้เนาะอยู่ใต้คอมเมนต์รวยอยู่ใต้โปร์ไฟล์นี่เนาะจะมีลิงก์อยู่สมารถสอบทามได้ถ้าสนใจโอเคไม่ต่อไปเนาะไปสิบเก้าเียนจุดห้านะสังเกตไหมนี่เนาะอืม ถ้ามันขึ้นอีกนิดนึงจะตามขายเนาะมันสังเกตลงกันว่ามันจะขึ้นได้ป่ะโอเคนี่มามันลงมาเนาะลงมาแล้วมาตากับเนื้อหาบอยลุ่มเนาะซื้อขึ้นไปทำไมเนี่เนาะจะื้อมานเอาปิดซื้อได้เนาะเพราะว่ามันมันลงมาบ่ได้แล้วเนาะสังเกตเนาะแต่งติพันมาเนาะแต่งแดงติพันมาเนาะมันลงแล้วมันสามารถกดราคาขึ้นได้ แน่นอนเนาะในอนาคตมันก็สามารถกดขึ้นได้คือกันเนาะโอเคอู้อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอเค,อเค,อเคสองหนึ่งโอเคเวินเนาะเราจะออกอยู่สามโมเดอร์เนาะมาเบิง้งว่าชี้ชางกำไรจากตลาดได้บอกงบสิบเหรียญไปสิบแปดเลยเนาะเอาไปสิบแปดบแปดเหรียญขอสามโมเดอร์เนาะ อ่าไม่นี่เนาะโอ้มักซื้อคือกันเนาะเอาเบิ่งก่อนช่วงประมาณหนึ่งหรือสองวีเนาะเอาเบิ่งตลาดก่อนเองโอเคซื้อเลยเนาะซื้อซื้อซื้อเหตุที่อาจารย์ซื้อเพราะว่ามันยังอยู่ในระหว่างไซเว่เนาะมันจะอยู่ในกรอบนี่นะมันบบสามารถปิดลงมาหรือว่ามันบบสามารถทะลุแนวรับอยู่รุมเนาะเซอร์มันเนาะมันขึ้นได้เนาะมีโอกาสขึ้นได้สเต็ปแมนกันเทรดเนาะ เกมีเสียมีได้อะไรเนาะโอเคขึ้นเลยเนาะงามงามอันนี้เป็นไม้ชุดท้ายเนาะโอเคโอเคเวียนเนาะ